ร่วมปล่อยของโดย เป๊ปซี่ดนตรีเต็มที่ด้วยกันได้
ฟิตฟิตพี่โอ้โหเมื่อไหร่ได้เล่นเนี่ยเมื่อไหร่ได้เล่นพี่โอ้โหฟิตฟิตฟิต
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ฟิตเหลือเกินเด็กที่นี่
ฟิตมากฟิตมาก
ใจเย็นใจเย็นแน่นอนครับช่วงนี้ครับน้องๆทุกคนนะครับต้องเรียกว่าพละพละพละเพื่อเข้าไปเจอกับดารารับเชิญของเราในสัปดาห์นี้ครับโอ้ขอบอกว่าที่สุดของที่สุดของ
คนละประเทศกัน
AF ครับผมร่างกายนี่กำยำเลยหล่อเข้มผิวงี้โอ้ยละเอียดเลยหล่อมากๆอ่ะ
หล่อมากเลย พี่ว่านแน่นอนเลยใช่ป่ะ
ว่านว่าดังแล้วคนนี้ยิ่งกว่าว่านมากกว่าว่าน
ใครครับพี่
ฉายาของเขาคือเงาว่าน
อะไรครับคุณภาคกุ้งครับเงาวงเงาว่านอะไรในโลกของผมเนี่ยว่านเขาก็เป็นเงาผมนะครับว่านเขาก็เป็นเงาผมนะครับคุณก็ระวังไว้หัวฟูๆอย่างเงี้ย เปียกทีนะโอ้ยขนลุกอะหมาเหงา ก็นักเรียนคนไหนนะครับถ้าอยากจะเจอครูพละแบบผมนะครับวันนี้ตั้งใจปล่อยของให้เต็มที่ไปเลย เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้ยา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  โอ้โห เอาละครับ และวันนี้ครับวิชาพละศึกษาของเราครับหลักสูตรแรกของเราเลยครับหลักสูตรแรกของเราครับก็คือวิชาฟุตบอลเท้าติดกัน
พละศึกษาวิชาที่ 1 กับทักษะฟุตบอลเท้าติดกันประลองความแม่นใครทำได้เข้ารอบ
เดี๋ยวนะฮะ ผมได้ข่าวมาว่าคุณนี่มีตำแหน่งด้วย
ครับ
เป็นอะไรครับในโรงเรียนนี้
ประธานนักเรียนครับ
อะไรนะ
ประธานนักเรียนครับ
นี่ประธานนักเรียนเหรอครับผม เดี๋ยวแล้วชุดการแต่งตัวนี่โอ้โหเท่มากเลยนี่อะไรยังไงบ้างเนี่ยชุดเนี่ย
ประเทศไทยไม่มีครับ
เสื้อเนี่ยนะ
ครับ
จากไหน
อิตาลีครับ
โอ้โห เสื้อผมโอเคกางเกงผมโอเคไอเนี่ยอะไร
สนับเข่าครับ ประเทศไทยยังไม่มีใช้ครับ
จากไหนจากไหน
จากสกอตแลนด์ครับ
โอ้ถึงว่าผมไม่เคยเห็นสนับเข่าแบบนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรฮะภาษาสกอตแลนด์
คอเทฟ
อะไรนะ
คอเทฟ
ขอชัดๆผู้ชมทางบ้านเขาไม่ค่อยเข้าใจ
สกอตเทปอะพี่ธรรมดา
สกอตเทป เล่นเกมเลยดีกว่า45วิครับของเขาครับจะผ่านหรือเปล่าพิมพ์พร้อมไป อะจึงอะจึงอะจึงไปแล้วเชียร์ได้เชียร์ได้เพื่อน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 ช่วยเชียร์หน่อย45วินาทียังไงยังไงครับ สมาธิไม่เข้าเร็วเร็วไปเอามาเร็ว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 เอากลับมาเร็ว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 เอาบอลกลับมาเร็ว45 วิถอยหลังมาถอยหลังมาเร็วเร็วเร็ว
เท้ามันติดกันพี่ดึงก็ไม่ได้ขาอีกข้างหนึ่งจะไปอีกข้างนึงก็วูบกลับโอ้
เนี่ยโอ้ยคนที่เอาฮาอย่างเดียวเลย โอ้โห พระเจ้าช่วย
ขามันไปไม่พร้อมกันครับเล็งตรงโกมันไปซ้ายเล็งตรงซ้ายมันไปขวา
เอาเร็ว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 ตั้งเลยเร็วสมาธิหน่อยสมาธิหน่อยสมาเอาโดนกล้วยโดนกล้วยลง สภาพถอยยาวทำไมแล้วดวนอยู่โดน
วิปโยคพี่ชีวิตผมวิปโยค โอ้เจ็บมือเจ็บก้นครับพี่ กระแทกเต็มเบ้าเลย
ดูลีลาโอ้ ไม่เข้า แบบนี้ก็ตกรอบ สกอตแทบช่วยอะไรไหมเนี่ย
ทีหลังไม่เอามาแล้วก็แถบไม่ว่าแล้ว ตัวเตระบองมาแล้ว โอ้ย
และคนต่อมาครับน้องกี เอาละครับกีนมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหมครับก่อนแข่งครับ
ผมอยากจะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งครับ
คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
โทษนะฮะนี่เล่นคอนเสิร์ตหรือพูดหน้าเสาธงครับเนี่ย ยืนซะตัวแข็งทื่อเลยอ่ะน่าจะพอแล้วล่ะ ลุย ไป จุ๋ยอะจุ๋ยจุ๋ยจุ๋ยกระจึกกระจึกกระจึงจึงจุ๋ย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 ตั้งลูกนิ่ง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 ใจเย็นๆยังไงปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยโอ้โห ยังไงยังไงเล็งแล้วลูกนี้ไหลไหลไหลไม่เข้าอีกดูลูกแรก โอ้ย พระเจ้าช่วย หนึ่งสองลุยไปแล้วเอไปแล้วเอไปแล้ว ไอ้บ้า ลุยเลยลุยเลยเร็วไปสนใจอะไรแล้วดูไม่ได้แล้วไม่ไปโอ้คนนี้กติกาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับเตะควยซะยับเลย รองเท้ามันติดกันมันยากลูกนี้ไหลๆแบบงั่งๆเลย โอ้โหดูดีใจดีใจดีใจเอ้าเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหหญิงดิโอ้โหร้องโอ้โหดีใจโอ้โหน้ำตาไหลเดี๋ยวเดี๋ยว อาการนี้คือดีใจเหรอครับ
คุยพวกนี้
กลัว คนน้ำตาไหลพรากยิงเข้านี้ก็ผ่านเข้าแล้ว โอ้ยโอ้สาวๆชอบสาวๆชอบมา และคนที่ผ่านเข้ารอบครับ6คนด้วยกันครับได้แก่น้องนนท์กีดบุ๊กอาร์มเอฟและเอ โอ้โห วิชาพละของเรายังไม่จบครับความมันมีต่อแน่นอนแต่จะเป็นอะไรนั้นติดตามช่วงหน้า